สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ ขอนำเสนอเก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ เน้นตามสภาพกันค่ะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6 ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถยนต์ปี 06 ค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ เป็นรถปลดป้ายค่ะ เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เป็นเรียบส่วนบุคคลเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งต่อตามสภาพในราคาเพียงหลักหมื่นค่ะ เอาไปขับกันได้นะคะ กันแดดกันฝนกันได้ค่ะ ในราคา 33,900 บาทค่ะ ใช้เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบนะคะ แก๊สก็ใช้ได้ น้ำมันก็ใช้ได้ค่ะ รถถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมโอนเข้าชื่อได้ มีเอกสาร มีชุดโอน ครบเลยนะคะ เครื่องเกียร์ปกติ แอร์เย็น ภาษีขาด 1 ปีค่ะ ภาษี 67 นะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ สีรอบคันไม่สวย รถพ่นสีมาแล้วไม่ได้เคลือบเงาค่ะ ไปเก็บงานสีกันหน่อยนะคะทุกท่าน รถวิ่งได้ค่ะ ใช้งานได้นะคะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรถที่เทพารักษ์ 104 ค่ะ 33,900 บาท รถปลดป้ายนะคะ ใช้เชื้อเพลิง 2 ระบบเกียร์ออโต้ ทักคุยสอบถามและนัดดูรถด้วยตนเอง ติดต่อสายตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของท่าน ให้นัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวรถเพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพรถให้สบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ